เครื่องนะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับบ้านสวนต้นไผ่ หรือภาษาเหนือว่าเก้าบง วันนี้บรรยากาศ เมนูง่ายๆ อบไก่ ดูกันครับ เมนูไม่มีอะไรมากครับอ่ะ ซูมลงตรงนี้ครับ
เพลงยังไม่ได้ลิขสิทธิ์นะ
ไก่วันนี้ มี ไก่มีหนึ่งตัว นะครับ คือเราก็ไม่ใส่อะไรมากนะครับเราก็มีเครื่องเทศนะครับ ก็มี มารายละเอียดเยอะเป็นสูตรใครสูตรมันแล้วกัน วันนี้สูตรของ
พริกไทยขาว
พริกไทยขาว นะครับ เพราะเรามันหมักเผื่อไว้แล้วนะครับ
ไม่ใช่พริกไทยเดี๋ยวก็หอมกันหอมป้อม
<laughs> แกน
สุดใครสุดมันสุดใครสุดมัน
สูตรใครสูตรมันใครไม่รู้ครับ ภาษาเหนือว่าแกนหอมป้อม
ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับ นี่แล้วก็ใส่พริกไทยนะฮะพริกไทยเสร็จสับเรียบร้อย แล้วก็ใส่รสดี เดี๋ยวเราก็จะหมักนะครับนี่อันนี้หนึ่งตัว แล้วก็เผื่อไว้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งนะครับ
เผื่อไว้ผิดไว้พลาด
ปลาร้าเราไม่ต้องใส่นะ
มันก็ล่าหนึ่งล่า
เราไม่ตลกนะ
รสดีนะตากล้องก็ไม่พูด
เอาเหรอ
ผงนัวค่ะผงนัว
เกลือใส่นิดนึงไม่เป็นไร เกลือเราเพิ่มทีหลังได้ อันนี้รสดี อันนี้น้ำตาลครับน้ำตาลนิดนึง ประมาณแค่นี้พอนะ นี่ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
สูตรบ้านเรานะครับ ภาคเหนือ
แหมปั่นมืออาชีพสู้เนาะ
นะฮะนี่คือผงนัว นะฮะ
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
ใส่เยอะ
แซ่บไร
แซ่บหลาย <laughs> ใส่น้อยก็ไม่อร่อยนะ <laughs> อ่ะนี่ครับจัดตามเชฟบอกกันแล้วกันนะครับ อันนี้คือน้ำมัน
เข้าใกล้
หอยนะครับผม
หอยดีต้องหอยอะไรครับ
หอยดีต้องหอยหมีนะ
จุฬา หอยมีราคาต้องหอยอะไรเอ่ย
ครับผมนี่น้ำมัน
หอย
พี่
หอยฮะ
ธรรมศาสตร์
นึงเข้าไปใกล้ๆหน่อยเข้าไป
เข้ามาใกล้ๆครับนี่น้ำมันหอยฮะ
นิดนึง แล้วก็ออกมั่ง
ครับผม
โอ้เดี๋ยวตัวนี้นี่เอง <laughs> เจอแล้วยูทูบเบอร์เลย
ใจจ้า
นะครับ อันนี้คือซอสนะครับผมนี่
ซอสอะไรครับ
ซอสเราไม่บอกยี่ห้อนะครับ
ไม่บอกยี่ห้อสปอนเซอร์ยังไม่เข้าเลย
สปอนเซอร์จะไม่เข้านะ เราสปอนเซอร์ นะครับต่อไปนะครับมือผมล้างเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมพร้อมหมักนะครับ
อ้าว จะได้
เปรี้ยว ตาม
นะครับ นี่ครับหมักเข้าไป หมักครับหมักเข้าไปให้เยอะๆครับให้มันเข้าไปเนื้อ เข้าไปในเนื้อ
มี FC มาฟัง
นะครับเข้าไปข้างใน นะครับเพื่อให้มันเข้าไปถึงในไก่ก็นี่ครับ
จิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊กได้ดีไอ้นี่นะไอ้ไม้เสียบลูกชิ้นอะแหลม
ชึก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 
อันนี้นะคะนี่นะคะ
อ๋อครับผมโอ้ขอบคุณผู้ช่วยเซฟ จึ๊ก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 
พอดีอ่ะน้ำ
มันจะอร่อยเพราะจึ๊กๆเลยนะ
หาฟังเสียงจึกคิงนี่จินตนาการไปอย่างอื่นเลยนะเว้ย
จึ๊กจึ๊กนะครับนี่จึ๊ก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 
กันนะ
เอาถือไว้นะเดี๋ยวพี่ชง
แทงเข้าไปครับ
น้ำตาลค่ะน้ำตาลค่ะ
นะครับขอบคุณดีเจเป้เป้ด้วยนะครับวันนี้มาช่วยกันเป็นตากล้อง นะครับจึ๊ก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 
คิดว่ามันอร่อยอะไรกันนะ
นะครับนี่เราก็เสียบเข้าไปนะครับเครื่องมันจะได้เข้าไปถึงรสชาติข้างใน
เอาละอ่ะซิมเมืองซิมเมือง เอามือเลย
นะครับที่จริงมันต้องมีตะไคร้นะฮะ พอเราไม่ได้เตรียมมาตะไคร้ ยัดตูดนี่หน่อยนึง
จางจิ้ม
มีไหมฮะ
นั่นล่ะ
ตะไคร้เรามีไหมฮะ
น้ำตาลล่ะ
ตะไคร้เรามีไหมไม่มี
น้ำแข็งก็
ไม่มีค่ะ
นะ ไม่มีนะครับผม
น้ำแข็งก้อนนะ
นี่ครับเราก็หมักเข้าไป
ผักหวานนะนี่
นี่อยู่นี่
ที่จริงเราจะหมักไว้ประมาณค้างคืนนะครับแต่ทีนี้
จะผสมลงถ้วยก็ได้
เราเพื่อความรวดเร็วนะครับเราก็จะทดลองนะครับการทำ
น้ำมะขามนี่อยู่ โอ้ ลำไม่ซ้ำกัน
ไก่ปิ๊บนะครับ
ใส่เครื่องบ่ ก็แบ่งสองถ้วย
ไก่ปิ๊บเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็น
ว่าใส่อีกเนาะ
เสียบขวดนะครับ หนึ่งตัวเดี๋ยวเราจะ ทำการ นะครับ
อ่ะคน
เอาขวดมาครับผมใส่น้ำให้ด้วยครับ
จัดการกับ
ใส่น้ำข้างในนะครับ ใส่น้ำเดี๋ยวผมจะ
ต้องใส่ต้องใส่
น้ำแตก
จะใส่กะ มันงอมได้เนาะ
ขอน้ำหน่อยครับน้ำตรงนี้
เข้มข้นไปมันอืดเนาะ
นี่ครับนี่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 
นี่เลยเหรอ
นี่ครับเอาน้ำใส่ประมาณครึ่งขวด
ได้ไหม เดี๋ยว
เพ่สองน้ำ
น้ำมะขามเปียกไว้ให้หน่อยเดี๋ยวเธอ
นะครับผม นี่ครับส่วนผสมกันนะครับนี่คือเราก็นวดเข้าไปครับเหมือนกับนวดเส้นนะครับนวดแผนโบราณนะฮะ
มัน จริงๆมันใส่กระเทียมอยู่เนาะ
ให้ไก่มันได้คลาย
พี่จะใส่กะ เดี๋ยวใส่มันเลย
ความเมื่อยล้ากันแล้วกันนะครับผม
เจอ
ได้ละ
คนจีนนะ
โอเค
ปุ๋ย
เชฟเคเชฟเค
ข้าวมือ
นี่ครับเครื่องเราก็ยัดไปครับเดี๋ยวเราก็มีน้ำจิ้มนะครับ
จากซ่อมคอมเก่งแล้วทำน้ำจิ้มอร่อยนะ
เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มทานนะครับ
ใส่ละเรียบร้อย
ยาน่ากินเฮ้ยเล่นบะ
เสร็จ เป็นไงครับผม
เสียบเข้าไป
นี่ครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับโอ้หัวหายนะครับผมเพราะว่ามันมาตัวเดียวนะครับมาตัวเดียวหัวหาย
ตามนั้นละ
แหมมุกดี
นะครับอ้าวนะครับมาเชิญครับตามาทางนี้ครับผม
ไป
เรามาเริ่มนะครับ เวลาพิธีทำนะครับการที่จะอบไก่ปิ๊บนะครับต้องผสมน้ำนะครับต้องเติมน้ำไว้ในขวดนะครับ
เหมือนน้ำไป ขาดนี้
เติมน้ำนะครับใช่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเติมน้ำก่อนนะครับน้ำมันน้อยขอน้ำอีกนิดนึง
ย้อนแสงย้อนแสง
เอาน้ำจิ้มแจ่วนี่แจ่วแจ่ว
โอเคครับอย่าเอาราดไก่นะครับเดี๋ยวมัน
มันจาง
จะไม่อร่อย โอ้
โอเค
โอเคครับผมน้ำใส่นิดนึงนะครับ
เกือบลืมไปแล้วเนาะ
เก็บลำข้าวเก็บเก็บมาหรอ
โอ้โห
ใส่เครื่องไว้เดี๋ยว
มันยังไม่ร้อนหรอครับ
นี่เหรอ
เอานั่น
เอาแล้วไปใส่ทำไมปี๊บตรงนั้นน่ะ
ตอนแรกวนไม่ใส่ น้ำเป็น
เอานะฮะ
มันมักกว่าแล้วนะ
แล้วก็จะวางลงตรงนี้นะครับนี่
ล้ำเลยนุ่ม
หวังว่าคงไม่ล้มนะฮะ
เดี๋ยวสี่ห้าหน้า
ฐานเราแน่นอยู่แล้วนะครับนี่
ขยำกับเกลือ
ช่วยเอาอะไรรองตรงนี้หน่อย
ขยำขยำ
ลอง การมันพริก
ยังอยู่
ต่อไปครับ หลังจากเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่พร้อมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็นี่มีปิ๊บนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะมาคุมหัวตัวเองนะครับแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่นะคุมไก่นะโอ้ย
มีมุกตลกด้วย
ใครคิดว่ามาคุมหัวตัวเองนะครับแหมถ้าไม่อร่อยนี่ ขากลับนี่ต้องเอาปิ๊บคุมหัวแน่นอนนะครับ
หัวดิโดนคกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับสูตรสำเร็จนะครับโอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ไม่ต้องกดตัวแดงนะ